สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ สวัสดีวันปีใหม่ ฝากถึงชาวไทยทุกคนด้วยค่ะ ปีใหม่ปีนี้หิมะตกค่ะทุกคน คืนนี้เขาบอกว่าจะตกแรงมาก แล้วก็เดี๋ยวลีจะไปทำงานตอนบ่าย ก็เลยออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ ดูหิมะหลังบ้านทุกคน นี่ค่ะหิมะเยอะมาก ลีพามาเดินหลังบ้านนะคะ แล้วก็ตรงนู้นอยู่หน้าบ้าน นี่ค่ะหลังบ้านลี ประตูหลังบ้านก็เนาะหิมะท่วมเลย ก็ผ่านพ้นช่วงคริสต์มาสไปแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มเข้าปีใหม่ค่ะ ปี 2024 ก็มาอวยพรปีใหม่นะคะให้เพื่อนๆนะคะ ชาว YouTube ทุกคนก็สิ่งอะไรที่มันไม่ดีนะคะ ปีที่แล้วที่เราไม่พึงประสงค์นะคะ ก็ขอให้มันผ่านไปทิ้งมันไปนะคะ แล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีใหม่ที่ดีขึ้น แล้วก็สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ แล้วก็ขยันนะคะ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องขยันค่ะ ขยันไม่ทำตัวขี้เกียจนะ แล้วเราก็จะมั่งมีเองค่ะ ก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ฝากถึงทุกๆคน แล้วก็ญาติพี่น้องด้วยค่ะ เพื่อนฝูงทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอให้สุขสันต์วันปีใหม่ทุกๆคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงที่สำคัญนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มั่งมีสีสุขค่ะทุกคน มีพามาชมหิมะรอบบ้านค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือระเบียงหลังบ้านลี หิมะก็ท่วมเลยนะเดี๋ยวมานั่งคุยกลางหิมะค่ะทุกคนได้บรรยากาศ เดี๋ยวลีให้ดู หิมะรอบบ้านค่ะทุกคน นะ เดี๋ยวมานั่งคุยหลังบ้านกับทุกคนแล้วก็ลีอยากให้น้องหมาออกมา เล่นข้างนอกด้วยเพราะเขาอยากออกมาค่ะเขาไม่อยากอยู่ข้างในก็เดี๋ยวเรามาเล่ามาคุยกันเนาะลีว่าได้บรรยากาศอีกอย่างอีกแบบหนึ่งเนาะมานั่งคุย ก็มีหลายคนนะเพื่อนเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็คนที่นี่นะคะเพื่อนร่วมงานคนรู้จักที่นอร์เวย์เนี่ยเขาก็รู้ว่าเรามีพี่สาวเขาก็ถามว่า อยู่ ทำไมไม่พาพี่สาวมาอยู่ด้วยลีก็ บอกเหตุผลไปนะคะพี่สาวลีนะคะพี่สาวคนที่สองนะคะไม่ใช่คนแรกคนแรกแต่งงานแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะ แต่คนที่สองเนี่ยเขาอยู่ตัวคนเดียวนะคะพี่สาวอายุก็ประมาณ50ตอนที่ลีมาอยู่ที่นี่ ก็อายุห่างกัน2 ปีนะคะ ก็เป็นโสดพี่สาวคนกลางเนี่ยเป็นโสดมาตลอดก็ คือมีเหตุผลนะคะทำไมถึงไม่หาแฟนฝรั่งให้พี่สาวนะ หลายๆคนชาวบ้านก็บอกว่าหาแฟนให้หน่อยหาแฟนให้หน่อยทั้งๆที่เราก็มีพี่สาวนะถ้าเราจะหาแฟนให้เพื่อนบ้านเนาะ เราก็คงหาให้พี่สาวเราก่อนนะแต่ว่ามีเหตุผลค่ะเพราะว่าพี่สาวลีอ่ะคือไม่มีใครอยากแต่งงานกับฝรั่งเนาะ คือครอบครัวลีอ่ะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะจะอยู่แบบกับกันแบบ พี่น้องนะคะกลมเกลียวพ่อแม่พี่น้องอยู่ไม่ห่างกันมีลีเนี่ยค่ะที่ดันทุลัง ดันทุลังตั้งแต่เล็กคือสมัยเรียนละอยากออกนอกบ้านไม่อยากอยู่ในบ้านแต่พี่สาวของลีน้องชายลีอะไรพวกเนี้ยเขาจะอยู่ติดบ้านนะคะจะไปอยู่ไกลจากบ้านไม่ได้ ห่างไกลบ้านแล้วนั่งร้องไห้ค่ะแล้วก็พี่สาวไม่เคยมีความคิดอยู่ในหัวนะคะว่าจะมีแฟนฝรั่งคือฐานะเราก็ไม่ได้แบบอับจนจนแบบโอ้ต้องหาแฟนฝรั่งเพื่อให้ฐานะดีขึ้นไม่ใช่นะคะถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปเดิมๆนะคะพี่สาวลีก็ทำร้านอาหารค่ะแล้วก็อยู่ทำงานรีสอร์ทด้วยกันเนาะแบบครอบครัว ดีอย่างหนึ่งก็คือพี่อย่างน้อยๆอ่ะเราก็มีพี่สาวคอยดูแลพ่อแม่เนาะพ่อแม่เราก็แก่แล้วพ่อแม่ก็อยู่บ้าน ก็ต้องมีคนดูแลนะน้องชายแล้วก็พี่สาวก็ดูแลอยู่ที่บ้านนะคะคือพี่สาวไม่อยากมาอยู่เมืองนอกมาเที่ยวได้ค่ะคือไม่อยากมีสามีฝรั่งนะคะพี่สาวอยู่ไกลบ้านไม่ได้ค่ะคงนั่งร้องไห้คิดถึงบ้านค่ะ ก็นะก็มาบอกนะคะว่าพี่สาว ไม่ใช่สายฝอค่ะ เขาชอบชีวิต อิสระอยู่ตัวคนเดียวค่ะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไปอยู่บ้าน ก็ชีวิตเรียบง่ายค่ะก็มีแต่ลีเนี่ยนะคะที่อยากมาอยู่ต่างประเทศก็มีคำถามหลายคนเนาะพี่สาวโสดทำไมไม่พาพี่สาวมาอยู่ด้วยหาแฟนฝรั่งให้พี่สาวสิอะไรอย่างเงี้ย เห็นพี่สาวอยู่บ้านเหงาเนี่ยพี่สาวไม่เหงานะคะพี่สาวสนุกกับการอยู่บ้านมีเพื่อนมีฝูงค่ะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเป็นห่วงตัวเองก่อนนะคะพี่สาวสบายค่ะพี่สาวครอบครัวลีอยู่สุขสบายดีค่ะ ถึงลีไม่มาอยู่เมืองนอกลีก็เลี้ยงตัวเองได้นะคะแต่ว่าลีเป็นคนที่ชอบดันทุลังค่ะไม่ชอบอยู่กับที่ชอบแบบผจญภัยนะคะทุกคนหิมะมันมาเยอะมากเลยอะ นะ หิมะมาเยอะมากค่ะ ช่วงที่หิมะตกเนี่ยอุณหภูมิมันจะอยู่ประมาณ-1องศาหรือไม่ก็0องศาค่ะไม่หนาวลีนั่งตรงนี้แบบได้บรรยากาศถ้าเราแบบได้เสื้อผ้าที่แบบ มันให้ความอบอุ่นเนาะเสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นมันก็ไม่หนาวค่ะทุกคนลีก็ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยนะ ก็อยู่ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะอยู่ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็น <laughs> ไม่ค่อยเห็นหิมะแต่ว่าถ้าดูด้วยสายตาเปล่านะหิมะลงเยอะมากค่ะทุกคน เดี๋ยวลีจะกลับกล้องให้ดูนะ
คลิปนี้ลีก็ต้องขอจบแค่นี้นะคะ ก็เอาบรรยากาศหน้าหนาวของที่นอร์เวย์มาฝากนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันลีคลิปหน้าค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ